ก่อนชมคลิปฝากกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Tech Hangout ทุกท่านนะครับ นี่คือ Samsung Galaxy A80 ครับ มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆจะมีอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาพร้อมกันนะครับ ก็คือรุ่น Samsung Galaxy A70 นั่นเองนะครับ พอดีวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปลองจับนะครับ Samsung Galaxy A70 แล้วก็ Samsung Galaxy A80 เนี่ยก็เลยอยากจะทำพรีวิวคร่าวๆให้เพื่อนชมกันนะครับ มีไฮไลท์สำคัญอะไรบ้าง แล้วก็มาพร้อมกับสเปคยังไง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันที่รุ่น Samsung Galaxy A70 กันก่อนดีกว่านะครับ Samsung Galaxy A70 เนี่ยมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus เป็นจอ Super AMOLED นะครับ มาพร้อมรอยบากเป็นรูปตัว U ที่มีชื่อว่า Infinity U Display นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับเขายังไม่แจ้งนะครับว่ามาพร้อมกับชิปเซตอะไร แต่ผมคาดว่าน่าจะมาพร้อมกับชิปเซตรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon 670 อย่างแน่นอนนะครับ มาพร้อม RAM 8 GB แล้วก็ RAM 6 GB นะครับ หน่วยความจำภายใน 128 GB ที่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ 512 GB แบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบ Super Fast Charging มาพร้อมกล้องหลัง 32 ล้าน 8 ล้าน แล้วก็ 5 ล้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องหน้า 32 ล้าน มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่บนหน้าจอนะครับ เป็นแบบ Optical เหมือนกับ Samsung Galaxy A50 ครับ จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนั่นเองครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นไฮไลท์ของ Samsung Galaxy A Series เลยก็คือ Samsung Galaxy A80 อันนี้บอกเลยว่าแอดมินไม่คาดคิดเลยนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยจะเปิดตัวพร้อมกันกับ Samsung Galaxy A70 ครับ ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังคงมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมหน้าจอแบบ Super AMOLED ครับ มาพร้อมหน้าจอแบบใหม่นะครับที่ไร้รอยบากชื่อว่า New Infinity Display นะครับ ดูสิครับหน้าจอเนี่ยเต็มจอมากๆครับท่านผู้ชม แล้วก็สีสันของหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ใครที่แบบว่าหาสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆไร้รอยบากเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ครับเรื่องของชิปเซ็ต CPU เนี่ยเขายังไม่แจ้งอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะใช้ชิปเซ็ตฝั่ง Snapdragon หรือว่า Exynos นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อม RAM 8 GB ROM 128 GB ที่ดูจากสเปคแล้วเนี่ยไม่น่าจะเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 3,700 มิลลิแอมป์รองรับระบบ Super Fast Charging แล้วก็เป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่บนจอเป็นแบบ Optical นะครับ คล้ายๆกับ Galaxy A50 หรือว่า Galaxy A70 นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญนะครับ นอกจากหน้าจอใหญ่แล้วก็ไร้รอยบากแล้วเนี่ยยังมาพร้อมกับกล้องความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 8 ล้าน แล้วก็ 8 ล้านนะครับ กล้องหน้ากับกล้องหลังรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ แน่นอนว่าเวลาที่เราเรียกใช้งานเนี่ยกล้องจะสไลด์ขึ้นแล้วก็หันกล้องความละเอียด 48 ล้านมาให้เรานะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้า จะเรียกกล้องหน้าก็ไม่ได้นะ จะเป็นกล้องเซลฟี่ที่มาพร้อมกับความละเอียดสูงสุด 48 ล้าน รุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวของโลกณตอนนี้แล้วครับผมเรียกได้ว่า Samsung เนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับส่วนโหมดกล้องบน Samsung Galaxy A80 ที่ผมไปลองทดสอบเนี่ยนะครับ หลักๆก็จะมีการปรับภาพแบบเลนส์มุมกว้างนะครับ เหมือนกับ Galaxy A50 A30 หรือว่า A70 นั่นเองนะครับ ก็มาพร้อมกับซีนะครับที่จะมาช่วยปรับประมวลผลภาพทำให้ภาพของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็จะมาพร้อมกับวิดีโอที่สามารถถ่าย live focus ได้นะครับตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถปรับหน้าชัดหรือว่าหลังเบลอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมาพร้อมกับ AR Emoji นะครับที่เราสามารถเป็นตัวการ์ตูนได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้มีโอกาสลองอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าเขามีกำหนดเวลาให้เล่นไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบเกม ไม่ได้ทดสอบประสิทธิภาพของ CPU ว่าทำคะแนนAnTuTu ได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ยังไงถ้าผมได้เครื่องมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำ review ให้ชมอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมส่วน Samsung Galaxy A80 นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับเดี๋ยวไงผมจะขึ้นภาพไปให้แล้วก็สรุปนะครับ Samsung Galaxy A70 แล้วก็ Galaxy A80 เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบคร่าวๆเนี่ยโดยรวมผมชอบนะ รอบนี้เนี่ยทาง Samsung จัดสเปคมาให้จัดเต็มเลยนะครับว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของกล้องนะครับผมหรือว่าเรื่องของสเปคนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหรือว่าแฟน Samsung เนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็รอลุ้นราคากันอีกที เพราะว่าในวันที่ผมถ่ายเนี่ยผมยังไม่ทราบราคาจริงๆนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบ Samsung Galaxy ทั้ง 2 รุ่นนี้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ